มัดปีกมัดทีละอันแบบนี้เด้อครับ ปีกบน ปีกล่าง มัดมันเป็นแบบนี้ซะก่อน เวลามัดให้เอ็นปีก แอนปีกมันเป็นแนวนี้นี่แอนมันขึ้นบิด ที่แรกมันนอนแนวนี้เขาบิดมันขึ้นมาแนวนี้ ให้มันแอนกันนิดนึง ทั้งหลังนี่ก็คือกัน แล้วเราจึงมามัดปลายมัน จุ่มใส่กัน จึงมามัดใส่ตัวนี้ทำให้หัวมันจูกันเดี๋ยวเอาซ้ำนี่ก็พอ โอเคครับผมมาตาน มามัดนะครับให้มันอยู่ประมาณนี้ ถ้าเขาอีกจังหน่อยก็ได้ ดึงเข้าไปมันเข้ามาจังหน่อย ถ้าก็มาเอาเสือกสองเส้นที่เป็นปมแล้วก็ยักเขารอบหนึ่งแล้วเขารอบสอง รอบตอนนี้ฝั่งนี้ก็สองรอบคือกันแล้วก็ล็อกไว้ ล็อกไว้แล้วเขาก็มาทัก ทักแบบนี้ เขาหัวมันให้มันซ้ำนี่ อยู่ประมาณซ้ำนี่อย่าให้มันจูกันแห้งนะเอาไว้ซ้ำหนึ่ง ถ้ากระทักเขามา เอาเขาไปอีกจังหน่อยเด้อ นี่เอาเขาอยู่ประมาณซ้ำนี่อย่าอย่าให้มันจูกันไหน ถ้ากระทักเสียกนี่ทักเขามา ถ้ากระลอกไว้เอามีขีดจูด บ่ต้องท่ากาวด้วยตัวนี้ สองเปิดสองฝั่ง แต่ว่าตัวนี้ถ้าต้องท่ากาวบัดนี้ เขาเบียดแล้วเขาเฮ็ดหยังแล้วเบิดปุ่นแล้วจังท่ากาวหยอดกาวหอนใส่ ให้มันหลอกปีกไว้เบิดสองฝั่ง มาทานเบิ่งกันตอนต่อไปหามัดนี่ก่อนเด้อมัดขาสิเอิก นี่จะมากสิหมุงมัดเสียกไว้ให้อยู่ ถ้าก็จับง่ายเฉลี่ยก็มัด ปีกนี่ทับเอิก เอาเอิกไว้ทางล่างเอาปีกไว้ทางใต้ เอาเอิกไว้ทางล่างเอาปีกไว้ทางเทิงเอาผิด ถ้าก็ง่ายขึ้นมาบาดถ้าก็มามัดตัวนี้ซะก่อน มัดมันจะมีอยู่สองเปาะ สิมากไปให้อยู่ดอก ก็เอามา หัวมันนี่ใส่นี่ซะก่อนนี่ ทาบใส่มุงเขาขีดไว้นี่ทั้ง ทางนี่ สองเปาะ นี่เปาะหนึ่งนี่ก็เปาะหนึ่ง มัดถ้ามัดทางนี้เด้อมัด เพราะว่าโซ่โค้งอยู่ฝั่งหนึ่ง มัดนี้แล้ว เขาจึงมามัดตัวนี้ นี่มามัดตัวนี้ ใส่อะไรคือบ่โฟกัสไปโฟกัสยังอยู่หลุม ปีเขาจะขีดเส้นไว้ให้อยู่ ใส่เลย นี่ โฟกัส โฟกัสสมบัติซ้ายละบาด โอ้ย ไปโฟกัสยังเปลี่ยน นี่พอดีขีดเส้นไว้อยู่วงปีกนี่มันอยู่ขีดมุมเดียวกัน ฝั่งนั้นก็คือกัน เบิ่งดีๆให้มันทอกัน โอ้กล่องก็บ่โฟกัส นี่ มัดซ้ำนี่แล้วก็มาทักคอไก่ลอกไว้อยู่ทั้งหลังมันนี่เกี่ยวกับเสือก เกี่ยวเสือกเขาทั้งสอดนี้เขานี่นี่ลอกไว้ให้มันเนียนๆจากสองสามรอบ ฝั่งไหนก็คือกัน แล้วก็มาเบิ่งขามันบัดนี้ เราจึงมามัดตัวผู้บาดนี้ เราจึงมามัดตัวนี้บาดนี้ มัดตัวนี้มานี่ มัดล็อกไว้ซะก่อนให้มันแน่นๆเส้นนี่ดึงอยู่ห้าสิบสอง เอาไว้มันทัดมาวัดเบิ่งนี่ ห้าสิบสองฝั่งละห้าสิบสอง จัดเบิ่งเสียกเบิ่งเดี๋ยวหัวสิบอกอีกเทื่อนึง มัดแล้วก็สิส่งประมาณนี้ เราก็จับแอนเบิ่งดีๆนี่ย่อขึ้นเบิ่งนี่ เบิ่งขาว่ามันแง่งตัวใดมันแง่งบ่แง่ง เบิ่งปีกมันให้มันแอนกันไปจังหน่อย ถ้ามัดแล้วเราก็จับเบิ่งแนวนี่ ขาตัวใดมันแง่งขึ้นแง่งลงเราก็จับเบ็ดขึ้น เบิ่งคักๆดีซะก่อน เบิ่งว่าปีกมันแอนขึ้น ทอกันอยู่บนสองฝั่ง เราก็เงียนเบิ่งขามันข้างสมมุติว่าขานี้ มันมันแง่งขึ้น แล้วก็ กดมันลงจังหน่อยให้มันตรงกันนะนะ ให้มันตรงอยู่กับปลายปีกซ้ำนี่ ถ้าเบิ่งตัวนี้ยังแง่นขึ้นเท่ากับกดมันลงเบียดมันลงแล้ว ถ้าเช็คดีๆเราจึงมาหยอดกาวถ้าลอกกาวไว้เบิด สุบอนเลย นี่มองนี้นี่ มองนี้ก็ล็อกมองนี้ก็ล็อก นี่ก็ล็อกนี่ก็ล็อกหันก็ล็อก ขาก็ล็อก บ่ล็อกแต่ปีก ปีกนี้คือบ่ล็อก ให้มันเป็นอิสระ มาตรฐาน หลังนั้นจากนั้นเรามามัดหัว ขีดมาให้อยู่ดอก เจ็ดจุดห้า จะก็มามัดใส่อีกเสียนหนึ่งเด้อ มัดใส่ช่วงซ้ำนี่ก็ได้ วัดลงมานี่ วัดว่านี่นี่เส้นหนึ่ง มัดอีกเส้นหนึ่ง ฝั่งนี้คือกันวัดเข้ามาเส้นหนึ่งมัดใส่เส้นหนึ่ง ตัวนี้จะก็มัดใส่อีกเส้นในหมุงนี้นี่เปาะนี่เส้นหนึ่ง แล้วก็ดึงมานี่นี่ เจ็ดจุดห้าจะวัดออกมานี่นี่ มานี่มานี่เจ็ดจุดห้าพอก็มาร์กให้แล้วแหละ แล้วก็มัด มามาเขานี่นี่อีกเส้นหนึ่ง มัดดึงอีกเขามาอีกเส้นหนึ่ง อันก็เส้นหนึ่งคือกัน แต่เจ้าก็วัดเบิ่ง ความกว้างของปีก ให้มันทอกัน เปิดสองฝั่งให้มันทอกัน เข้าใจอยู่บ่นี่วัด วัดจากนี้นี่ มานี่นี่ ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ ให้มันทอกัน แล้วจะก็ลอกไว้เรื่อย มาล็อกมันแน่นๆเลยมัดอยู่หมองนี้นี่ให้มันแน่นๆนี่มัดที่หมองนี้นี่ มันแน่นๆเลยอยู่หมองนี้นี่ ก็เช็คเบิ่งดีๆว่ามันขามันทอกันบ่ ความแอนมันทอกันบ่ ปีกมันทอกันบ่แล้วก็จะหยอดกาวบาดนี้ ล็อกไว้เลยแล้วบาดนี้ก็เคลือบเงา เอาแลกเกลือมาพ่น แลกเกลือมาพ่นดีๆบาดนี้เจ้าก็เฮ็ดประกับใส่บาดนี้ ประกับ ใส่แล้วสิเฮ็ดประกับใส่ให้ก็ได้ ประกับสนุกเดี๋ยวก็จะเฮ็ดใส่ให้ เดี๋ยวจังมามัดล็อกไว้ให้มันอยู่ จบสิ้นผลงานมาตรฐานคือเก่า มันอยู่ประมาณนี้ทรงวาว ร้อยห้าสิบเซน มาตรฐาน